สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลที่ได้มากันนะคะ เป็นคำพยากรณ์จากไพ่ยิปซี 4 ใบเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคม ปี 2568 นี้ค่ะ
ครับผม
เราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ทั้ง 4 ใบเนี่ย The Hermit The Wheel of Fortune The Star แล้วก็ The Judgment เนี่ยมันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังงาน สถานการณ์ หรือว่าคำแนะนำบทสรุปในช่วงเวลานี้ได้บ้าง
ครับ
เริ่มกันที่พลังงานหลักก่อนเลยไหมคะ The Hermit ค่ะ ไพ่ฤาษี
ครับผม The Hermit นี่ก็ชัดเจนเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องการการทบทวนตัวเองแบบลึกซึ้งเลย
อืม
การค้นหาความสงบภายใน หรือบางทีอาจจะรู้สึกอยากปลีกตัวออกจากเรื่องวุ่นๆสักพักหนึ่ง
ค่ะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเนาะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือพลังงานที่อยากอยู่เงียบๆเนี่ย ดันมาเจอกับสถานการณ์รอบตัวที่เป็น The Wheel of Fortune หรือกงล้อแห่งโชคชะตา
อือหือ
ซึ่งใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงเลยครับ แบบเร็วคาดเดาไม่ได้
พลิกเลยนะคะ
ใช่ครับ โชคชะตาเข้ามามีบทบาทเต็มที่เลย มันก็เลยเกิดคำถามเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ไอการที่เราอยากเก็บตัวทบทวนเนี่ย มันเป็นการเตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลง หรือว่าเป็นปฏิกิริยาต่อความวุ่นวายที่กำลังจะเข้ามากันแน่
นั่นสิคะ เหมือนข้างนอกมันหมุนเร็วมาก แต่ข้างในเรากลับต้องการความนิ่งๆ เนาะ มันอาจจะขัดแย้งในใจเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แล้วการเปลี่ยนแปลงจาก The Wheel of Fortune เนี่ยค่ะ มันจะกระทบเรื่องอื่น ๆ ด้วยไหมคะ อย่างการงาน การเงินอะไรแบบนี้
โอ้กระทบแน่นอนครับกงล้อเนี่ยมันหมุนไปทุกเรื่องเลย การงานก็อาจจะเจอจุดเปลี่ยนแบบไม่คาดฝัน
ค่ะ
มีโอกาสใหม่ ๆ เข้ามา หรืออาจจะต้องปรับบทบาทไปเลย การเงินนี่ก็ผันผวนได้เหมือนกัน
อืม
อาจจะมีโชคเข้ามาก็ได้ หรืออาจจะมีรายจ่ายที่แบบไม่ได้คาดคิดมาก่อน คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเลยครับ ขึ้นอยู่กับการปรับตัวจริง
ค่ะ ท่ามกลางความผันผวนแบบนี้นี่โชคดีมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไพ่คำแนะนำคือ The Star
ๆ ดวงดาว
ใช่ค่ะ เหมือนแสงสว่างจริง ๆ มันคือความหวังศรัทธา การเยียวยา ไม่ว่ารอบตัวจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ก็เหมือนยังมีดาวนำทางอยู่
อืม
คำแนะนำก็คือให้มองโลกในแง่ดี เชื่อในเซนส์ตัวเอง สัญชาตญาณ แล้วก็มองหาแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ซึ่งน่าจะช่วยเรื่องสุขภาพใจได้เยอะเลยในช่วงที่ไม่แน่นอนแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ The Star เนี่ยมาช่วยประคองใจได้ดีมาก แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าโอเค แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา แต่ว่ามันก็มีแสงสว่างรออยู่ปลายทางนะ
อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงอัญมณีผมว่าลาบราโดไรท์ที่ช่วยเรื่องสัญชาตญาณกับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนี่ย ก็น่าจะเข้ากันกับพลังงานช่วงนี้ได้ดีนะครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็นำไปสู่บทสรุปเป็นไพ่ Judgment การพิพากษา
ครับผม
ซึ่งก็ชี้ว่าเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญจริง ๆ เลยนะคะ หลังจากที่เราทบทวนตัวเอง Hermit เจอการเปลี่ยนแปลง Wheel แล้วก็มีความหวังนำทาง Star
ใช่ครับ ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาต้องเลือกทางเดินแล้ว
ใช่ครับ Judgment นี่คือการตื่นรู้ การมองอดีตเพื่อเรียนรู้ แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีสติ
ค่ะ
อาจจะต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำเก่าๆบ้าง หรือว่าตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่จะส่งผลไปยาวๆเลย
อืม
แต่มันก็เป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับ ปลดปล่อยสิ่งเก่าๆทิ้งไป เป็นช่วงที่ต้องใช้ทั้งสติแล้วก็ปัญญาควบคู่กันไป
ค่ะ ให้อย่างนั้น อัญมณีอย่างอเมทิสที่ช่วยเรื่องความสงบ สติปัญญา ก็น่าจะช่วยเสริมได้นะคะ ช่วงนี้
น่าจะช่วยได้ครับ ช่วยให้ตัดสินใจได้รอบคอบขึ้น
ฟังดูเหมือนเป็นเดือนที่เข้มข้น แต่ก็น่าจะนำไปสู่การเติบโตได้ดีเลยนะคะ ภาพรวมจากแหล่งข้อมูลก็บอกว่าค่อนข้างดีนะ ประมาณ 75%
ครับ
ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่เหมือนปลายทางมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น
ใช่ครับ ผมว่าหัวใจสำคัญเลยคือการใช้เวลาทบทวนตัวเองอย่างที่ The Hermit บอกไว้ แล้วก็เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงจาก The Wheel of Fortune
ค่ะ
ใช้ความหวังจาก The Star เป็นพลังนำทาง แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติด้วยพลังของ Judgment
อืม
คือการเก็บตัวมากไป จนอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ไปได้
ค่ะ ต้อง balance เนาะ
ครับ การดูแลใจตัวเองสำคัญมากช่วงนี้ บางที Sunstone ที่ให้พลังบวกโชคลาภก็อาจจะเป็นอีกตัวที่ช่วยเสริมพลังใจได้เหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการเดินทางข้างในที่สะท้อนออกมาเป็นสถานการณ์ข้างนอกจริง
ครับผม และเพื่อปิดท้ายการคุยกันวันนี้นะครับ มีคำถามจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจ ชวนให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนลองนำไปคิดตามดู
ๆ ค่ะ
คำถามคือ คุณพร้อมที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆ ที่อาจจะฉุดรั้งไว้อยู่ข้างหลัง แล้วก้าวสู่การเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความเป็นไปได้แล้วหรือยัง
โอ้ เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยค่ะ